สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วน อาการน่าเป็นห่วงแม่ผ่องศรี วรนุช แอดมิทรอบที่ 2 ต้องให้อาหารทางสายยาง เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงไม่น้อยสำหรับแม่ผ่องศรี วรนุช ที่ล่าสุดทางด้านเจนภพดีเจลูกทุ่งชื่อดัง ได้ออกมาเผยผ่านทางเฟซบุ๊กเจนภพจบกระบวนวันว่าแม่ผ่องศรี วรนุช แอดมิทโรงพยาบาลรอบ 2 น้ำหนักตัวเหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัม ต้องให้อาหารทางสายยาง วอนทุกคนห้ามเยี่ยมเพื่อให้อาการดีขึ้น โดยระบุว่า เรื่องบางเรื่องก็เหมือนน้ำท่วมปากนะครับ รู้แต่พูดไม่ได้พูดแล้ว ก็จะมีผลกระทบไปหมด ต้องจำใจต้องเก็บกดเอาไว้คนเดียว กรณีแม่ผ่องศรี วรนุชราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ ศิลปินแห่งชาติที่พวกเรา ชาวเพลงลูกทุ่งรัก และเคารพสูงสุดอีกคนหนึ่งล้มป่วย แม่ผ่องศรีอายุ 85-86 ปีแล้วนะครับ จริงๆ เรื่องล้มป่วยบ้างก็เป็นธรรมดา อายุปูนนี้แล้วจะให้ปราดเปรียววิ่งเปี้ยวเก่งเหมือนตอนเด็กๆก็ใช่ที่ ถามว่าแม่ล้มป่วยเป็นอะไรตอบแบบ แม่ผ่องที่เข้าใจตัวเองก็คือปอดอักเสบรุนแรง บางทีมีอาการเหมือนกรดไหลย้อน แต่หากถามแพทย์ที่โรงพยาบาลเมตตา ประชารักษ์ โรงพยาบาลวัดไร่ขิง ซึ่งแม่เข้ารับการรักษา ได้เอ็กซเรย์ปอดดูจนเห็นภาพชัดแล้ว ประกอบกับการดูแลรักษาอย่างเข้มข้นจากคณะแพทย์ของโรงพยาบาลธนบุรี ซึ่งแม่เข้าแอดมิทเป็นครั้งที่ 2 ทราบผลจากการวินิจฉัยของแพทย์ระบุว่าแม่ต้องกินยาที่ดีที่สุด ชื่อโอซิมาทินิบ ซึ่งแพงมากจึงจะหยุดยั้งการแพร่กระจายได้ ล่าสุด แม่ผ่องศรี วรนุช เข้าแอดมิทอีกครั้งที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนา ซึ่งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ใกล้บ้านท่าน แพทย์บอกว่าให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านเหอะ เพราะไม่รู้ว่าจะรักษาอย่างไรแล้ว แต่ระหว่างปล่อยแม่ให้อยู่ที่บ้านเพียงลำพัง กับกราบขอร้องให้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนา รับตัวไว้ในความดูแล อย่างหลังย่อมดีกว่าเยอะ แม่ตั้งใจมาก หลังจากปฏิเสธการรักษามาแล้วหลายที่ ด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแม่เขา ผมคงไม่ก้าวล่วงไปมากกว่านี้ แต่ครั้งนี้แม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ายอมมานอนโรงพยาบาลเองเลย นะ เวลานี้แม่ผ่องศรี วรนุชพักรักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์กาญจนาพุทธมณฑลสาย 4 น้ำหนักตัวล่าสุดเหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัม ร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ต้องให้อาหารทางสายยางแล้ว จิตใจยังเข้มแข็ง แต่สังขารไม่ค่อยให้ความร่วมมือนัก งดเยี่ยมงดรับโทรศัพท์เด็ดขาด ถ้ารัก แม่ผ่องศรี วรนุช ขอร้องให้ทุกท่านส่งกำลังใจให้ท่านในทุกวิถีทางที่ไม่ต้องเดินทางไปเยี่ยมด้วยตัวเอง แพทย์บอกว่าถ้าร่างกายของแม่ฟื้นตัวด้วยการได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ พอจะมีเนื้อมีหนังมีน้ำมีนวลมากกว่านี้ สักหน่อยก็จะได้ทำการรักษาตามครรลองต่อไป หรือกลับบ้านได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ